เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสหวัตจิยังวิหารติเจตวนิอนาถปินติกาสา ราเมตันตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจา เมตตายะ ภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะภหุลิกตายะยานิกตายวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมารันทายะเอกาทสานิสังสหปาติกังขากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิภวชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารังคันตินาสาคิวาวิสังวาสาทังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยาติโมขวันโนวิปสิทติอสัมมุนโหกาลังกโรติอุตริงอาปฏิวิชันโตพรัมมโลกุปะโคโหติเมตตายะ ภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะภาหุลิกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมารัตถายะอิเมเอกาทัสสานิสังสาปาติกังคาติอิธัมมโวจะภะคะวะอาตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติ